คณะกรรมการปฏิรูปการเรียนการสอนพระพุทธศาสนาในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจัดประชุมครั้งที่ 1 ประจำปี 2562 พร้อมมีมติปฏิรูปแนวทางการเรียนพระพุทธศาสนาชัดเจน เตรียมนำร่อง 450 โรงเรียนในเดือนพฤษภาคม 2562 ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์กรุงเทพมหานครได้มีการร่วมประชุมของคณะกรรมการปฏิรูปการเรียนการสอนพระพุทธศาสนาในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งนี้ภายหลังการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปการเรียนการสอนพระพุทธศาสนาครั้งที่ 1 ประจำปี 2562 ศาสตราจารย์กิตติคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมการปฏิรูปการเรียนการสอนพระพุทธศาสนาในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่าที่ประชุมมีมติปฏิรูปแนวทางการเรียนพระพุทธศาสนา
ผลงานหนังสือท่านเยอะมาก Google ดูได้ เป็นหลัก ซึ่งก็ ไม่มีอะไรก็ เอา เน้นว่าศาสนา
โดยอยู่ภายใต้แกนกลางของสติและสมาธิเป็นพื้นฐานจะสอดคล้องกับร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่
การเรียนการสอนพระพุทธศาสนาในเวลาเนี้ย คงจะให้ความ
ซึ่งขณะนี้อยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกา โดยการปฏิรูปการเรียนการสอนพระพุทธศาสนาจะเน้นในเรื่องของการปรับวิธีการเรียนการสอนและการวัดผล โดยปรับทั้งนักเรียนและครูผู้สอน เพื่อให้เด็กนักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้จริง โดยกำหนดจะเริ่มให้ทันในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2562 ในเดือนพฤษภาคมนี้ ทดลองในระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ประถมศึกษาปีที่ 4 มัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 โดยในโรงเรียนนำร่องระดับประถมศึกษาจะใช้ในเขตพื้นที่ละ 2 แห่ง และในระดับมัธยมศึกษาใช้เขตพื้นที่ละ 2 แห่งเช่นเดียวกัน รวมโรงเรียนนำร่องทั่วประเทศในการปฏิรูปการเรียนการสอนพระพุทธศาสนาจำนวน 450 แห่ง
วิธีการเรียนการสอน อันหนึ่งกับ การวัดผลที่เรียกว่า learning outcome อีกอันหนึ่ง เป็นหลัก ซึ่งก็ไม่มีอะไรก็ เอา เน้นว่าศาสนาการเรียนการสอนพระพุทธศาสนาในเวลาเนี้ย คงจะให้ความสำคัญไม่เพียงแต่เนื้อหาที่เรียกว่าคอนเทนต์ แต่ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าการปฏิบัติ ที่เรียกว่า practice คือ จะมีฐาน สำคัญของการปฏิบัติ ก็อยู่ในหลักไตรสิกขาของพระพุทธศาสนานั่นแหละคือศีลสมาธิปัญญา แล้วก็เน้นตรงกลางเนี่ย ตัวใหญ่เลยเนี่ยก็คือการเรียนรู้โดยมี สติและสมาธิเป็นรากฐาน ก็ที่หลักที่กรรมการทำเนี่ยนะฮะ จะทำตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 แต่ว่าได้คุยกันแล้วว่า อันนี้ก็จะเป็นการทำที่สอดคล้องกับร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งเขียนไว้ชัดว่า การ คือร่างบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่อยู่ในการตรวจของกรรมการกฤษฎีกาเนี่ย วันนี้จะต่างจากร่างบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับปี 42 เยอะ คือปี 42 นะอาจจะไปเน้นตรงโครงสร้างในการปฏิรูปกระทรวงแต่กฎหมายการศึกษาเนี่ยเน้นวัตถุประสงค์การศึกษา คือเมื่อก่อนนี่เน้นครูสอนใช่ไหมเน้นคอนเทนต์ที่เป็นเนื้อหาสาระใช่ไหมเช่นพุทธประวัติก็มาเล่าให้ฟังธรรมะข้อนั้นก็มาสอนอย่างนั้นอย่างนี้แต่เวลาเนี้ย ต้องบอกว่าปฏิรูปการเรียนการสอนและการเรียนรู้ มันจะเป็นการเรียนคู่กับการ เรียนรู้ของเด็ก กับการเรียนการสอนของครู